ทำอาหาร ใผว่าเยียะยาก เยียะง่ายจะต๋าย มาครับ วันนี้จะมาสอนเยียะเมนูง่ายๆ ข้าวผัดลูกจิ๊น ก่อนอื่นก็มาหั่นผักเตรียมไว้ก่อนเลย อันนี้เป๋นผักคะน้านะครับ จะหั่นติ๊นน้อยติ๊นใหญ่ก็แล้วแต่ชอบเลยครับ เอาต๋ามสบาย ทีนี้ก็เป๋นคิวของบะเขือส้ม หรือภาษาภาคกลาง ภาษาไทยเปิ้นก็ฮ้องว่ามะเขือเทศ ซอยเป๋นแว่นๆ เป๋นติ๊นๆ เป๋นตอนๆ จะหั่นจะซอยเป๋นรูปอะหยังเป๋นแบบจะใดก็แล้วแต่ กำนี้เฮาก็มาหั่นลูกจิ๊นต่อ จะใจ๊ลูกจิ๊นหมู ลูกจิ๊นเนื้อก็ได้นะครับ แต่สำหรับผม รอบนี้ผมใจ๊ลูกจิ๊นเนื้อ สำหรับผมจะซอยเป๋นติ๊นน้อยๆ นะครับ แต่ถ้าใผชอบกิ๋นติ๊นใหญ่ๆ ก็ซอยติ๊นใหญ่ๆ หรือถ้าบ่อยากซอยก็ใส่ทั้งลูกเลยก็ได้นะครับ หั่นลูกจิ๊นเสร็จแล้ว กำนี้เฮาก็มาต๋ำหอม ต๋ำหอมขาว หรือว่าคนไทยเปิ้นจะฮ้องว่ากระเทียม ต๋ำๆ โขลกๆ ต๋ำหื้อมันละเอียด หื้อมันเละ หื้อมันแหลว กำนี้ก็มาเตรียมต้นหอม เอาไว้เป๋นผักเคียง เอาไว้กิ๋นแกล้ม แกล้มข้าวผัด ก็แล้วแต่คนมักคนชอบอะเนาะ มีก็ได้ บ่มีก็ได้ แต่ถ้าคนชอบกิ๋นก็ต้องมีครับ นอกจากต้นหอมก็คือบ่าแตงนี่แหละครับ ตี้เอาไว้กิ๋นกับข้าวผัด คนไทยเปิ้นก็จะฮ้องว่าแตงกวา อันนี้แหละครับทีเด็ด พริกน้ำป๋า มันต้องมีครับผม เยียะพริกน้ำป๋า ถ้าจะหื้อลำต้องใส่พริกแด่เต้าอั้นนะครับ ถ้าเป๋นพริกอย่างอื่นมันจะบ่ลำ มันจะไม่อร่อย ซอยพริกแด่เสร็จแล้ว กำนี้เฮาก็มาหั่นหอมขาว ซอยหื้อมันละเอียดละเอียดนะครับ ติ๊นน้อยๆ อะ แล้วก็บ่านาว เฮาก็ต้องซอยบ่านาว หั่นหื้อมันบางๆ เป๋นแผ่นบางๆ ใส่นะครับ ทีนี้ก็มาปรุงรส ใส่ผงชูรส แล้วก็ใส่ผงปรุงรส รสอะหยังก็ได้ รสหมู รสไก่ก็ได้ แล้วแต่ แล้วก็เทน้ำปลาตวยลงไป ใส่เข้าไปหื้อมันท่วม แล้วก็คนๆๆ คลุกเคล้าหื้อมันเข้ากั๋น พริกน้ำป๋าสูตรนี้สูตรเด็ดเลยนะครับ เอาเก็บใส่ในตู้เย็นไว้ แล้วเอามากิ๋นกับข้าว โอ้ เหมาะแต๊ๆ ลำแซ่บนัว เถิงเวลาผัดข้าวแล้วครับ เอากระทะตั้งไฟ เทน้ำมันลงไป กลิ้งน้ำมันหื้อทั่วกระทะ รอน้ำมันฮ้อนสักหน่อย พอน้ำมันฮ้อน ใส่หอมขาวหรือกระเทียมตี้เฮาต๋ำละเอียดแล้วลงไป กำนี้เฮาก็ผัด ผัดหื้อมันหอม หื้อมันดับกลิ่นน้ำมัน แล้วเฮาก็มาตามด้วยไข่ เฮาเตาะไข่ใส่ลงไป ใส่สักสองหน่วย ตี๋ไข่ ก๋นๆๆ หื้อมันสุกก่อนเด้อครับ ไข่สุกแล้วก็ใส่บะเขือส้ม ใส่ลูกจิ๊น ใส่แล้วก็ขะใจ๋ผัดเลยครับ ผัดหื้อมันเข้ากั๋น ผัดหื้อมันสุก แล้วก็ตวยด้วยผักคะน้า ใส่ผักคะน้าลงไป ผัดไปแหมสักกำ ผัดหื้อผักมันสุกสักหน่อย ใส่น้ำมันหอย แล้วก็ใส่ผงปรุงรส จะรสหมูรสไก่ก็แล้วแต่เลย เรื่องปริมาณบ่ต้องมาถามนะครับ ใส่น้อยก็อาจจะจืด ใส่นักก็อาจจะเก็ม เพราะฉะนั้นกะเอาคนเดียวเด้อ ผัดๆ ก๋นๆ หื้อมันเข้ากั๋น ผัดหื้อมันสุก สุกแล้วก็ใส่ข้าวหุง ผัดๆๆ ก๋นๆ หื้อมันเข้ากั๋น ชอบหวานก็ใส่น้ำต๋าล ถ้าบ่ชอบก็บ่ต้องใส่ก็ได้ นอกจากนี้ถ้าเป๋นคนอื่นก็อาจจะใส่ซีอิ๊วขาวหรือใส่ซอสฝาเขียว แต่ผมใส่ซอสพริก เพราะว่าใส่น้ำมันหอยกับผงปรุงรสไปแล้ว มันก็คงจะเก็มมากปอแล้วละ ใส่ไข่ไปแหมสักแก่น ใส่รอบนี้หื้อไข่มันเคลือบข้าว ปิดไฟ แล้วก็โรยพริกไทยปิดท้าย ก็เป๋นอันเสร็จ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ มื้อนี้แซ่บนัวแน่นอน กิ๋นอิ่มกิ๋นลำนอนหลับสบาย